ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ จุดสน.พระราชวัง บริการรับส่งฟรีทำดีเพื่อพ่อ เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีผมอยู่ตรงนี้ครับ ผมอยู่ตรงนี้นะครับ เจอผมเรียกใช้บริการได้ กอไก่บอใบไม้เก้าหนึ่งหนึ่งแปดนครปฐม ไม่เจอผมเจอแต่รถโทรเรียกได้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า ห้า แปด แปด สี่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า ห้า แปด แปด สี่ หรือ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สาม เจ็ด หนึ่ง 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 เก้า ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สาม เจ็ด หนึ่ง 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 เก้า มุกน้ำเปล่าครับ ยินดีให้บริการ